ใครที่ต้องโทรทำนัดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากจังเลยนะคะ อยากที่จะทำนัดแล้วลูกค้ารับนัดได้มากขึ้น Ep นี้เดี๋ยวพี่ดวงจะมาแชร์เทคนิคให้ฟังค่ะ สวัสดีว่าที่ TOPSALES ทุกคนนะคะ ทั้งทางช่อง Facebook YouTube แล้วก็ Podcast นะคะ Ep นี้อย่างที่พี่ดวงเกริ่นไปนะคะ มันเป็นปัญหาหนึ่งที่หลาย ๆ ครั้งพี่ดวงจะยังได้รับ inbox บ่อย ๆ นะคะ ว่าพี่ดวงหนูทำนัดไม่ได้เลยทำยังไงดีนะคะ คนที่เข้ามาเรียนใน Top Sales Camp ก็เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีหลาย ๆ ครั้งที่มีปัญหานี้ถ้าน้องยังต้องทำโคคออยู่ แล้วก็ต้องทำนัดไปพบลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะทำนัดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ดวงจะมาแชร์เทคนิคให้ฟัง ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราจะทำนัดได้เนี่ยจริง ๆ มันมีหลายองค์ประกอบนะคะ มันก็ไม่ใช่ความผิดเราซะทีเดียวหรอกที่เราทำนัดไม่ได้ แล้วก็มันไม่ใช่ความผิดลูกค้าที่ทำไมเขาโหดร้ายจังเลยคะพี่ดวง ไม่รับนัดหนูสักทีหนูโทรห้าสิบหกสิบสายแล้วก็ยังไม่รับนัดนะคะ จริงๆให้ดูสามองค์ประกอบนี้ด้วยกัน ถ้าเราทำสามอย่างนี้ได้ดี เราจะทำนัดได้เก่งขึ้นนะคะ อย่างแรกคือสิ่งที่อยู่ในความเชื่อของเราก่อน หลายครั้งนะคะ เราเข้าใจว่าการขายคือการไปขายของนะคะ แต่จริงๆแล้วที่เขาโทรหาลูกค้าหรือว่ายกหูแต่ละครั้งเนี่ย มันคือการที่กำลังจะเข้าไปช่วยเหลือลูกค้าสักคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทบทวนตัวเองก่อน mindset เราถูกต้องไหม เรากำลังยกหูเพื่อไปขายเขาหรือเปล่านะคะ แล้วหลายคนอาจจะคิดว่า อ้าว พี่ดวงก็หนูต้องไปขายเขา หนูจะไปคิดอย่างอื่นได้ไงใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนเข้าใจอันนึงก่อนนะคะว่า ไม่มีใครสนใจสินค้าหรือบริการของเรา ไม่ว่ามันจะดีเลิศแค่ไหนนะคะ ลูกค้าไม่สนใจ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาสนใจมีแต่ตัวของเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้นน้องที่โทรเข้าไปอย่างแรกที่ต้องเข้าใจก่อนคือลูกค้าสนใจแค่เพียงสิ่งที่เขาจะได้รับจากเรา ประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกจากปากเราในช่วงแรกๆมันควรจะเป็นประโยชน์ที่เขาจะได้รับนะคะ เช่นว่าเราทำซอฟต์แวร์ช่วย เอช อาร์ ทำ payroll อาจจะต้องเกริ่นด้วยการเพราะแต่เนิ่นๆเลยนะคะว่าเรามีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ตอนนี้ดีกว่าท้องตลาดมากๆ ช่วยให้ลูกค้าใช้โปรแกรมนี้ได้ง่ายขึ้นไปอีก แล้วก็สามารถที่จะลดต้นทุนในการจ้าง เอช อาร์ ลงได้ถึงครึ่งหนึ่ง ลักษณะที่เป็นประโยชน์โดยตรงกับเขาในคนที่รับสายเราในปลายทางเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เราต้องรู้ก่อนนะคะ ข้อที่สองค่ะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราไม่ได้ไปขายเขา และเราต้องมีประโยชน์ในการนำเกริ่นในการโทรหาลูกค้านะคะ ข้อที่สองคือน้ำเสียงของเราเป็นตัวตัดสินเลยนะคะว่าลูกค้าปลายสายเนี่ยจะรู้สึกยังไงกับเรา เพราะมันเป็นสิ่งเดียวอะที่เขาจะรับรู้ได้ เขาไม่เห็นหน้าตาของเราไม่ว่ามันจะสวยมันจะหล่อแค่ไหนนะคะ เขาเห็นได้เพียงแค่น้ำเสียง แล้วเชื่อไหมว่าน้ำเสียงของเราเนี่ยมันสามารถสื่อได้ถึงอารมณ์ของเราเลยเขาจะสามารถรู้เลยได้ว่าเสียงมิจฉาชีพเอ่ยหรือว่าเสียงคนที่มันจะมาขายของเอ่ยเนี่ยลูกค้าจับได้หมดแล้วนะคะ เพราะเสียงของโทน ที่เราควรจะโทรไปแล้วลูกค้าต้อนรับเราเนี่ยมันควรจะโทนที่เป็นมิตร เป็นเสียงที่เรียกว่าเสียงสอง เสียงที่สูงนิดนึงแต่ไม่สูงมากนะคะ เราสามารถไล่โทนเสียงได้ โดเรมีฟา ฟาเนี่ยเป็นเสียงที่จะสามารถทำให้เชื่อมแล้วก็รู้สึกสบายใจในปลายสายได้นะคะโทนเสียงที่ต้องออกไปนะคะ ต้องมีความกระตือรือร้น ความยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้โดนบังคับโทรมา รู้สึกที่เราโดนบังคับไม่อยากโทรไม่มีความสบายใจลูกค้ารับรู้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนยกหูนะคะ เราควรจะต้องให้ใบหน้าของเราเนี่ยปนไปด้วยรอยยิ้มนิดนึง เราต้องยิ้มก่อนแล้วค่อยยกหูแล้วก็พูดนะคะ ถ้าเกิดว่าความกังวลความเหนื่อยความกลัวอะไรมันยังวนอยู่เนี่ย แนะนำว่าอย่าเพิ่งยกหูไปหาใครเลยนะคะ เพราะเขาจะจับได้ทันทีว่าเราไม่พร้อมแล้วก็เราไม่ได้ happy ที่จะโทรมา เพราะฉะนั้นน้ำเสียงสำคัญมากไม่ให้ดูเหมือนต้มตุ๋นนะคะ มิจฉาชีพนะคะ แล้วก็ไม่ให้ดูเหมือนว่าเราไม่ได้รักในงานที่เราทำ ข้อสองอันนี้สำคัญมาก ที่สามอันนี้ก็สำคัญสุดๆไปเลยเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเรามีประโยชน์อะไรกับลูกค้า เรามีน้ำเสียงที่ดีแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือสคริปต์ในการโทรนะคะ ถ้าเราโทรหาใครสักคนที่เขาสำคัญมากเลยอ่ะ อาจจะเป็นโทรหานายกเลยก็ได้อย่างเงี้ย มีใครไหมคะที่อยู่ดีๆก็ยกหูหาเขาเลยโดยที่ไม่เตรียมตัว ไม่มีเนอะ เพราะฉะนั้นลูกค้าปลายสายของเราเนี่ยเขาก็สำคัญมากๆคนหนึ่ง ซึ่งบางครั้งเราอาจจะมีแค่โอกาสเดียวที่จะทำให้เขารับนัดเราได้ เพราะฉะนั้นสคริปต์ที่ดีที่มันจะสามารถทำให้เรามั่นใจว่าลูกค้ากับเราเนี่ย connect กันได้ ลูกค้าเข้าใจสิ่งที่เราพูดนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ลองกลับไปดู อี พี ก่อนๆ เดี๋ยวพี่ดวงจะปักหมุดเป็น อี พี ตัวเต็มให้เกี่ยวกับเรื่องของการทำโคคอนะคะ ให้ไปดูวิธีการทำสคริปต์ง่ายๆใน อี พี นั้น แล้วเราจะเข้าใจว่าทำไมสคริปต์มันถึงสำคัญนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วอยากได้ทางลัด ก็มาเจอกับพี่ดวงได้ใน Top Sale Camp นะคะ ลองเช็ครุ่นล่าสุดที่เปิดรับสมัครอยู่ก็ได้ พี่ดวงจะมาค่อยๆเกลาให้เราว่าสคริปต์แบบไหนมันดี สคริปต์ปรับเป็นรายบุคคลให้เลย ก็มาเจอกับพี่ดวงที่ Top Sale Camp ได้นะ เช็ครอบล่าสุดดู อย่าลืมศึกษาหาความรู้เรื่อยๆนะคะ ติดตามช่องพี่ดวงไปได้เรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวจะมีเทคนิคดีๆแบบนี้มาให้เรื่อยๆ ที่สิ่งสำคัญของการทำงานขายคือทุก step ของการทำงานของเรามันไม่มี step ไหนที่มันง่ายเลยนะ เป็นงานที่เราจะต้องทำในสิ่งที่มนุษย์ทุกคนกลัว นั่นก็คือการโทรไปหาคนแปลกหน้านะคะ การคุยกับคนที่ไม่รู้จัก การพยายามที่จะนำสิ่งที่มันดีกับเขานะคะ แต่ว่ายังไงให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้มาขาย เพราะฉะนั้นทักษะการขายมันไม่ได้มีแต่กำเนิด มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกต้องเรียนรู้ ฝึกไปทั้งนั้นที่เรากลัวนี่แหละ เดี๋ยวสักวันนึงเนี่ยเรายังไม่ทันรู้ตัวเลย เราก็เก่งขึ้นเองนะคะ พี่ดวงเป็นกำลังใจให้ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ กับ บี ทู บี Top Sales สำหรับคนที่อยากที่จะเป็น Top Sales ให้ได้ในสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ติดตามพี่ดวงไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ